โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำตัว screen monitor ครับ ระหว่างเครื่องแม่และเครื่องลูกครับ โดยผมใช้ตัวนี้เป็นเครื่องแม่ครับ เป็น2หน้าจอเป็นการ2หน้าจอผ่านระบบเครือข่ายนะครับวิธีการทำมาดูกันก็ง่ายมากครับ โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรเพิ่มครับ สักครู่นะ โอเควิธีการก็ง่ายครับ มาที่ตรงนี้ครับ Start ครับ Windows 10 นะครับ Setting นะครับ โอเคครับ มาที่ตัว System นะ System ตัวที่ Projector นะครับ Projector ก็กดตัว โอเค โฟกัส โอเคต่อครับ ตัวนี้นะครับเป็นการแชร์ด้วย Wi-Fi ครับ ปกติถ้าเป็นแชร์ด้วย Network หรือสาย LAN นะครับ จะไม่ขึ้นครับ ให้ทำการ add Wi-Fi Display ตัวนี้ขึ้นมาก่อนครับ วิธีการก็ง่ายครับ ก็กดที่ Open นะครับ ตัวนี้นะครับ กดที่ Add ครับ ก็พิมพ์ครับว่า YY Display YWI R นี่ครับ มาแล้ว กดเข้าไป กด install ครับ รอสักครู่ครับ เป็นการทำหน้าจอหลักและหน้าจอลูกครับ ให้สามารถที่ว่าดึงหน้าจอนี้มาไว้ตรงหน้าจอนี้ได้ครับ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเพิ่มครับ แค่ใช้วิธีนี้ครับ ก็สามารถใช้งานได้ผ่าน Wi-Fi นะ รอสักครู่นะครับ โอเค ก็ติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ ขึ้นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เรากดมา โอเค เรียบร้อยครับ มาครับ หลังจากนั้นเราก็กดตัว พินนั้นไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ โอเค สามารถใช้งานได้ครับ เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับ เห็นกันไหมเอ่ย โอเคครับ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็มาที่ตัวนี้ครับจิ้มมาเป็น Always ครับ ตัวนี้ก็เป็น FaceTime นะครับตัวนี้เราไม่ต้องใส่พินก็ได้นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับแล้วก็ทำการกดโอเคครับมันเป็นที่ปัญหาของตัว driver นะครับผมไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็น driver รุ่นเก่านะครับก็เหตุการณ์ผมก็ใช้งานง่ายๆนะครับให้ดูครับแล้วก็ แชร์2หน้าจอนี้ก่อนครับจะใช้ตัวนี้เป็นหน้าจอหลักแทนนะครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับเป็นตัว second หน้าจอตัวนี้เป็น primary หน้าจอตัวนี้เป็น Extended นะครับ ก็เข้าตัว Connect นะครับ ก็นี้ครับโอเค เดี๋ยวผมการเปิดก่อนนะครับ Away FaceTime นะ โอเคท่านี้เรียบร้อยครับก็ได้แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้ก็ปิดไปเลยนะ ก็มาที่ตรงนี้ครับ Connect Connect โอเคก็เจอตัวนี้นะครับ SP Elect เนี่ยก็กดเข้าไปเลย เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะได้หน้าจอเหมือนกันนะ2จอ เราก็ทำการกดตัวนี้ครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นตัวเนี้ย ก็ เป็นเปิด network นิดนึง มีทำการลากไปข้างบนครับ ที่ได้หน้าจอนี้เดี๋ยวทำการ full screen ก่อน ลำบากนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ มีเมาส์ โอเคที่ผมใส่เมาส์ให้ดู ครับ โอเค เมาส์จะหน่วงๆนะครับ หน่วงๆนิดนึงครับ ก็หน่วงครับ มันหน่วงหน่วงครับ เดี๋ยวใช้ได้แค่ขัดครับ มัน work หน่วงมากเมาส์ผมขยับไป นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการใช้งานครับ ก็ มีอะไรมากครับก็จบคลิปเท่านี้ครับผม